สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel นั้นจะมาแนะนำในเรื่องของเหรียญยี่สิบบาทวาระนั่นเองครับซึ่งเป็นเนื้อนิเกิลทั้งเหรียญนะครับเราจะมาแนะนำเพื่อนๆครับว่าวาระไหนที่มีราคาแพงที่สุดและหายากที่สุดครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของวาระแรกที่เราจะแนะนำครับนี่คือเหรียญยี่สิบบาทนะครับเป็นนะฮะเฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตอันมั่งคั่งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับของเหรียญยี่สิบบาทวาระนะครับวาระนี้ครับวันครบวาระนั้นคือวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับขบวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญครับมาต่อที่เหรียญที่สองครับที่จะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนี้ครับเป็นเหรียญยี่สิบบาทวาระเนื้อนิเกิลนะครับเป็นนะครับวาระเรียกว่าฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกครับในรัชกาลที่เก้าครับวันที่ครบวาระนั่นคือวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับเหรียญแบบนี้ขบวนการผลิตไม่น้อยนะครับอยู่ที่นะครับห้าล้านหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับตามข้อมูลนั่นเองครับไปต่อที่วาระที่สามที่เราแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนี่ครับเหรียญยี่สิบบาทครบร้อยปีนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยแบบนี้ครับนี่คือด้านหลังนะครับนะฮะมีข้อความบอกแบบนี้หนึ่งร้อยปีการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับแบบนี้ครับด้านหน้าก็จะมีนะฮะพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็รัชกาลที่ห้านั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้ครับวันครบวาระนั่นคือยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบครับขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่นะครับ หนึ่งล้านสองแสนสองพันสิบเอ็ด เหรียญนั่นเองครับมาต่อที่วาระนี้ครับเป็นวาระที่นี่ครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสิบบาทวาระนั้นก็เริ่มจะมีราคาแล้วนะครับวาระที่นะครับแนะนำวันนี้ก็คือนะครับครบนะครับแปดสิบสี่ปีนะครับธนาคารออมสินนั่นเองครับแบบนี้นะครับเป็นเนื้อนิเกิลทั้งเหรียญนะครับนี่คือด้านหน้านะครับนะฮะเป็นพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์นะครับ มหาวชิราวุธนั่นเองครับนี่ฮะนะฮะสังเกตดูนะครับดูสวยงามครับเหรียญรุ่นนี้ครับวันครบวาระนั่นคือหนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบขบวนการผลิตไม่น้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่ง เหรียญนั่นเองครับมากันต่อเลยนะครับในส่วนของวาระนะครับที่เพื่อนๆนั้นอยากจะทราบถึงข้อมูลกันนะครับว่าขบวนการผลิตนั้นเท่าไหร่แล้วก็วาระไหนหาแพงที่สุดนะครับแล้วก็หายากที่สุดในกลุ่มนักสะสมครับต่อกันที่วาระนี้ครับนี่คือวาระครบนะฮะถือว่าเป็นวาระนะครับครบเจ็ดสิบสองปีสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะครบเจ็ดสิบสองปีนะครับข้าราชการพลเรือนด้านหน้าเป็นแบบไหนก็จะมีรูปของพระมหากษัตริย์นะฮะสองพระองค์ก็คือในหลวงรัชกาลที่ห้าและก็รัชกาลที่เก้านั่นเองครับ เหรียญรุ่นนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับวันครบวาระคือหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ขบวนการผลิตนะครับถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่เยอะนะฮะลองเก็บสะสมกันดูครับมาต่อที่เหรียญนะครับยี่สิบบาทนิเกิลนะฮะเป็น เหรียญเฉลิมพระชนมพรรษานะครับครบเจ็ดสิบห้าพรรษาในรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับด้านหน้าเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ครับเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้วันครบรอบนั้นคือวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับก็ถือว่ายังพบเจอได้ง่ายอยู่นะครับต่อกันที่เหรียญนี้ครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าว่านี่ครับน่าเก็บสะสมนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ผลิตไม่เยอะนะครับเหรียญนี้นะครับคือเหรียญยี่สิบบาทนี้ก็นะครับเป็นเหรียญวาระนะฉลองพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอนะครับในรัชกาลที่เก้านั่นเองครับวันที่ครบวาระวันที่ครบรอบนั้นคือวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับขบวนการผลิตไม่เยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าแสน เหรียญเท่านั้นเองครับมาต่อที่เหรียญที่ แนะนำนะฮะคือเหรียญยี่สิบบาทนิเกิลเหมือนกันนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนะฮะพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบแปดสิบพรรษาครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับวันที่ครบรอบนั้นคือวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบครับขบวนการผลิตไม่น้อยครับเหรียญรุ่นนี้ครับสูงถึงห้าล้านแปดแสนเหรียญนั่นเองครับถือว่าเยอะอยู่นะครับในส่วนของเหรียญนี้ครับไปกันต่อที่นะครับเหรียญที่แนะนำนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะฮะก็คือนะครับรางวัลนักวิทยาศาสตร์นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับนี่คือด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบไหนด้านหน้าก็จะมีนะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับทรงพระราชกรณียกิจนะครับพระองค์ท่านก็นะครับมีการนะครับรดน้ำนะฮะพืชพันธุ์ต่างๆอย่างนี้นะฮะดูสวยงามมากๆครับเหรียญนี้น่าเก็บสะสมนะครับนะครับเหรียญนี้ก็นะครับมีขบวนการผลิตนั้นนะฮะถือว่าไม่น้อยนะครับอยู่ที่สองล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับวันครบวาระนั้นคือวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเองครับอีกเหรียญครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญที่นะครับเพื่อนๆนั้นถือว่าไถ่ถามเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีราคาไหมนะครับติดอันดับหรือไม่นะครับมาฟังข้อมูลกันครับเหรียญยี่สิบบาทนิเกิลครับครบเจ็ดสิบห้าปีกระทรวงพาณิชย์นะครับวันครบรอบนั้นคือยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับขบวนการผลิตนั้นถือว่าไม่น้อยนะครับเพื่อนๆครับอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนสิบเอ็ดเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามามากมายเลยทีเดียวก็แสดงว่ายังหาไม่ยากนั่นเองครับไปต่อที่อีกวาระนะครับคือเหรียญยี่สิบนะฮะยี่สิบบาทครบร้อยปีนะครับการพยาบาลไทยแบบนี้นะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่นะครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับหลายคนก็ยังเก็บสะสมอยู่นะครับขบวนการผลิตก็ถือว่าไม่มากมายเท่าไหร่นะครับวันที่ครบวาระของเหรียญนี้คือวันที่สิบสองมกราคมนะฮะสองพัน พันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับขบวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ที่นะครับประมาณนะฮะแปดแสนเหรียญเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ถึงล้านนะฮะก็น่าเก็บสะสมอยู่นะครับนี่คือกระบวนการผลิตนะครับที่มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันครับไปต่อที่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้น่าเก็บสะสมนะครับเพื่อนๆครับต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเหรียญนะฮะที่นะครับเราแนะนำให้เก็บนั้นคือเหรียญที่ค่อนข้างที่จะผลิตน้อยนั่นเองครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่หกอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั้นเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าครับเหรียญรุ่นนี้เรียกว่าโรงเรียนนะฮะวชิราวุธวิทยาลัยครับนะฮะเป็นวาระนะครับครบร้อยปีมหาวชิราวุธวิทยาลัยครับวันครบ วันครบรอบนั้นคือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับขบวนการผลิตนั้นถือว่าไม่เยอะนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าแสน เหรียญเท่านั้นเองนะครับนักสะสมก็พอเล่นหากันอยู่นะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยแบบนี้นะครับมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่คือเหรียญนะครับที่เราจะแนะนำกับเพื่อนๆครับเป็นเหรียญยี่สิบบาทนิเกิลนะฮะพระชนมายุห้าสิบพรรษาสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในสมเด็จนะฮะพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านั่นเองครับเหรียญวาระนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้านั้นก็จะเป็นนะฮะในส่วนของพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้นะครับขบวนการผลิตนั้นไม่เยอะนะครับอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเองครับถือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับก็น่าเก็บสะสมอยู่นะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่านะครับ ในเรื่องของการผลิตนั้นนะครับก็ถือว่าไม่มากมายนะครับก็ลองเก็บสะสมกันดูครับเผื่อวันข้างหน้านั้นนะฮะอาจจะไม่พบเจอแล้วก็ได้นะครับเนื่องจากว่าก็เป็นเหรียญที่หายากเหรียญหนึ่งครับมาดูกันครับนี่คือเหรียญอันดับหนึ่งของวาระนะครับยี่สิบบาทเนื้อนิเกิลครับด้านหน้านั้นนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้าอยู่ฝั่งซ้ายและก็มีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าอยู่ฝั่งขวาด้านบนนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่ห้าด้านล่างนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหมือนรูปกระจกเงาอย่างนี้นะฮะอ่าเป็นรูปกระจกโบราณนะครับแต่ว่าเขาพิมพ์ตานี้ออกมาแบบสวยงามเลยหากเป็นสภาพใหม่ๆ ยู เอ็น ซี นั้นเราส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้เลยนะครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับเพื่อนๆครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ใครมีแบบนี้นะครับ Siam Channel ก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับคือเหรียญยี่สิบบาทวาระที่สามสิบแปดครับครบร้อยปีหอสมุดแห่งชาติครับหรือว่านะครับหอพระสมุดนะครับวชิรญาณนั่นเองครับวันที่ครบวาระนั่นคือวันที่นะครับสิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ สองแสน เหรียญนั่นเองครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับจะมีข้อความว่าร้อยปีนะครับหอสมุดแห่งชาติสิบสองตุลาคมสองพัน สี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อยู่ตรงกลางบอกราคาคือ ยี่สิบ บาทครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่คืออันดับหนึ่งของวาระนะครับในส่วนของเหรียญยี่สิบบาทนิเกิลนะครับสามารถนะฮะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะครับที่ คิว อาร์ Code นี้ครับนี่เป็น คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ของเรานะครับเรารับเฉพาะนะครับเหรียญยี่สิบบาทวาระที่สามสิบแปดครบร้อยปีหอสมุดแห่งชาตินะครับใครมีก็นะครับส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้เลยนะครับมีทั้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไอ ดี ด้วยกันแล้วก็หนึ่ง คิว อาร์ Code ครับสามารถติดต่อส่งมาประเมินราคาได้ขอยืนยันนะครับว่าเหรียญยี่สิบบาทนะครับวาระนั้นขอรับแค่วาระนี้เท่านั้นนะฮะที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆเก็บสะสมกันนั่นเองครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับขอความกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อให้เพื่อนๆนั้นนะครับได้รับการอัปเดตข่าวสารจาก Siam Channel นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ